ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K2 อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก TL by TSUYOI
เล่นกันเองแล้วค่ะนายพลดังเขมรโพสต์รูปคู่พี่ใหญ่สรัย ดึ๊กค่ะยังไม่ตายแต่เจ็บหนักลั่นถึงชาวกัมพูชาเลิกปั่นให้แตกแยกค่ะ เล่นกันเองแล้วค่ะนายพลดังเขมรโพสต์รูปคู่พี่ใหญ่สรัย ดึ๊กยังไม่ตายแต่เจ็บหนักลั่นถึงชาวกัมพูชาเลิกปั่นให้แตกแยก จากกรณีเมื่อวันที่ 29 ตุลาคมที่ผ่านมาค่ะกองทัพกัมพูชาได้เผยแพร่แถลงการณ์ที่ออกโดยพลเอกสรัย ดึ๊กนะรองผู้บัญชาการทหารบกกัมพูชาและผู้บัญชาการกองพลสนับสนุนที่ 3 เนื้อความค่ะได้แสดงความชื่นชมรัฐบาลของไทยและกัมพูชาสำหรับการลงนามในปฏิญญาร่วมว่าด้วยข้อตกลงสันติภาพที่ประเทศมาเลเซียนะคะพลเอกสรัย ดึ๊กค่ะระบุว่าพวกเราเหล่าผู้บัญชาการเจ้าหน้าที่นายทหารประทวนและพลทหารในกองพลสนับสนุนที่ 3 ขอร่วมแสดงความยินดีกับรัฐบาลทั้งสองประเทศภายใต้การนำของพระท่านฮุนมาเน็ตนายกรัฐมนตรีแห่งราชอาณาจักรกัมพูชาและพระท่านอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีแห่งราชอาณาจักรไทยที่ได้ลงนามปฏิญญาร่วมว่าด้วยข้อตกลงสันติภาพกัวลาลัมเปอร์ร่วมกับพระท่านอันวาอิบราฮิมนายกรัฐมนตรีแห่งมาเลเซียและประธานอาเซียนโดยเฉพาะอย่างยิ่งบทบาทสำคัญของพระท่านโดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีแห่งสหรัฐอเมริกาผู้ริเริ่มและอำนวยความสะดวกในกระบวนการเจรจาสันติภาพจนกระทั่งมีการลงนามในวันที่ 26 ตุลาคม 2568 ณ กรุงกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซียค่ะกองพลสนับสนุนที่ 3 ถือว่าข้อตกลงข้างต้นเป็นก้าวสำคัญสู่การฟื้นฟูความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศและเปลี่ยนพื้นที่ชายแดนที่เป็นข้อพิพาทให้กลายเป็นพื้นที่แห่งสันติภาพมิตรภาพความร่วมมือและการพัฒนาร่วมกันขณะเดียวกันค่ะกองพลสนับสนุนที่ 3 ขอแสดงความขอบคุณสำหรับการสนับสนุนจากสาธารณรัฐประชาชนจีนและประชาคมโลกในกระบวนการแสวงหาสันติภาพอันทรงคุณค่านี้กองพลสนับสนุนที่ 3 ขอย้ำอีกครั้งว่าสันติภาพเป็นสมบัติอันศักดิ์สิทธิ์และล้ำค่าเป็นความปรารถนาเพียงหนึ่งเดียวของประชาชนทุกคนและเป็นรากฐานของการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมที่เราทุกคนจำเป็นต้องร่วมกันปกป้องและธำรงไว้กัมพูชาและไทยเป็นเพื่อนบ้านถาวรที่ต้องร่วมมือกันรักษาสันติภาพเสถียรภาพความสามัคคีและการพัฒนาร่วมกันบนพื้นฐานของความเคารพและความซาบซึ้งซึ่งกันและกันความเข้าใจและความไว้วางใจซึ่งกันและกันเพื่อประโยชน์ร่วมกันโดยยึดหลักจิตวิญญาณแห่งความเป็นเพื่อนบ้านที่ดีผ่านการยึดมั่นในวัฒนธรรมการเจรจาทางการทูตและการเคารพกฎหมายระหว่างประเทศอีกครั้งหนึ่งพวกเราทุกคนผู้บัญชาการเจ้าหน้าที่นายทหารประทวนและพลทหารของกองพลสนับสนุนที่ 3 ขอปฏิญาณว่าจะปกป้องสันติภาพความมั่นคงอธิปไตยบูรณภาพแห่งดินแดนและเอกราชของชาติอย่างมั่นคงภายใต้การนำอันชาญฉลาดของพระท่านฮุนมาเน็ตเพื่อพัฒนากัมพูชาให้เป็นประเทศที่เข้มแข็งและเจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นต่อไปทั้งนี้ค่ะแถลงการของพลเอกสรัย ดึ๊กค่ะเกิดขึ้นท่ามกลางกระแสข่าวที่ว่าเขาได้เสียชีวิตไปแล้ว จากเหตุปะทะระหว่างไทยกัมพูชาเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาค่ะแต่ล่าสุดวันนี้ค่ะวันที่ 28 พฤศจิกายน 2568 ค่ะเพจไทยเบอร์มาเรลเวย์ทางรถไฟสายมรณะได้โพสต์ข้อความระบุว่านายพลพรำเพงนะโพสต์ใน Facebook ส่วนตัวเมื่อวานนี้ระบุว่าสไลดึกมีชีวิตอยู่และสุขภาพสบายดีนายพลพรำเพงนะในภาพใส่เสื้อแขนยาวสีดำได้โพสต์ภาพที่เขาและทหารระดับสูงของเขมรคนอื่นๆถ่ายภาพร่วมกันณสถานที่แห่งหนึ่งโดยในภาพชัดเจนว่ามีนายพลสไลดึกร่วมถ่ายภาพด้วยนายพลพรำเพงนะได้ระบุในโพสต์ว่าสวัสดียามเย็นเมื่อวันที่ 27 พฤศจิกายน 2025 ที่นี่หนาวมากอุณหภูมิ 16 องศาเป็นไงหายสงสัยกันหรือยังนักวิ่งระยะทาง 21 กิโลเมตรนายพลพรำเพงเรียกตนเองว่านักวิ่ง 21 กิโลเมตรเพราะเขาชอบการวิ่งเป็นชีวิตจิตใจถ่ายรูปเป็นที่ระลึกกับพี่ใหญ่หมายถึงสไลดึกสุขภาพของท่านยังแข็งแรงดีมากยังอยู่ดูแลกันต่อไปได้อีกนานค่ะขณะที่บอกว่าเลิกป้ายสีเลิกยุแยงให้แตกแยกเลิกบิดเบือนความจริงเสียทีเวลานี้เขมรต้องการความสามัคคีความเป็นเอกภาพร่วมแรงร่วมใจกันปกป้องแผ่นดินถ้าวิเคราะห์จากภาพเป็นภาพที่ถ่ายในช่วงฤดูหนาวเพราะเครื่องแต่งกายต่างๆออกมารูปแบบนั้นแต่ถึงอย่างไรก็ดีทุกวันนี้ภาพที่เห็นอาจจะไม่เป็นอย่างที่คิดเพราะมี AI เข้ามาต้องดูอย่างระมัดระวังค่ะ
จับตาสถานการณ์โลก เท่าทันทุกเหตุการณ์ สู่การเตรียมรับมือ
ปัญหาที่คาใจของคนไทยในขณะนี้ก็คือนะครับว่าถ้าไทยรบกับกัมพูชาครั้งใหม่นี้ครับจะเป็นชนวนให้เกิดสงครามโลกครั้งที่ 3 หรือไม่ครับย่อมขึ้นอยู่กับปัจจัย 3 ข้อด้วยกันนะครับสำหรับข้อที่1นะครับถ้ารบกันนานเกินไปนับเดือนหรือว่ามากกว่า 3 เดือนขึ้นไปนี่ครับทั้งสองฝ่ายต้องหาทางระดมอาวุธหรือปัจจัยอื่นมาต่อสู้กัน ซึ่งโอกาสที่จะบานปลายกลายเป็นชนวนสงครามโลกครั้งที่3ก็มีความเป็นไปได้นะครับส่วนข้อที่2นะครับความรุนแรงในการรบถ้าทั้งสองฝ่ายต่างใช้อาวุธเข้าต่อสู้กันอย่างรุนแรงความสูญเสียจะมีมากขึ้นนะครับก็จะทำให้ส่งผลกระทบต่อเวทีโลกหรือทำให้นานาชาติเข้ามาเกี่ยวข้องหรือแม้กระทั่งประเทศข้างเคียงก็เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยมากขึ้นและข้อที่3นะครับคือมหาอำนาจจะเข้ามาเกี่ยวข้องมากน้อยแค่ไหนข้อนี้สำคัญเพราะว่ามหาอำนาจนั้นกำลังแข่งขันกันหามิตรความได้เปรียบทั้งในแง่ยุทธศาสตร์ยุทธวิธีและช่องทางความได้เปรียบอื่นดังนั้นทุกประเทศจะเร่งรีบหรือหาโอกาสเข้ามาเกี่ยวข้องหรือแทรกแซงทันทีถ้ามีสงครามเกิดขึ้นระหว่างไทยกับกัมพูชาเพราะสงครามคือภัยที่ทุกคนทุกวัยทั้งชุมชนสถานศึกษาห้องสมุดไม่ควรมองข้ามวันนี้สำคัญที่สุด
หนังสือเล่มนี้อาจเปลี่ยนอนาคตของใครบางคน ส่งต่อไปยังห้องสมุดโรงเรียน หรือชุมชนที่ยังขาดแคลน คุณได้อ่านเด็กๆ ได้โอกาสจุดชนวน สงครามนิวเคลียร์ World War III โดยนาวาอากาศเอกสำริดทองอิน คำนิยมโดย คุณสนธิยาน ชื่นฤทัยในธรรม โปรโมชั่นพิเศษ หนังสือ 15 เล่ม เพียง 1,990 บาท เฉลี่ยเล่มละ 132 บาท เท่านั้น พิเศษ ส่งฟรีถึงโรงเรียนหรือห้องสมุด
และเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยค่ะเพื่อได้นำข่าวสารแล้วก็สาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนแล้วก็ประเทศชาติสามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏได้เลยค่ะ